เดี๋ยวเช้านี้พ่อพงจะพามาดู บ้านลุงอ่วมคนขยันแล้วก็บ้านยายปีนะครับ ตอนนี้ลุงอ่วมก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ผ่าตัดลำไส้นะครับท่านผู้ชมลำไส้ แตกครับ ตอนนี้ที่บ้านไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดูนะ นี่มาดูบ้านลุงอ่วมนะครับ อยู่ติดกำแพงรั้วผมเนี่ย ไม่มีใครอยู่เลยเงียบมากครับ อันนี้รถจักรยานของยายปี เอาไว้ไปขายไข่ นั้นโต๊ะกินข้าวของ คุณลุงคุณป้านะครับ ตาอ่วมยายปีครับ เมื่อคืนยายปีไปเฝ้าครับ ไปเฝ้าที่โรงพยาบาล ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนนะครับ คุณลุงคุณป้านี่ก็ขยันมากๆเลยครับท่านผู้ชมเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากๆ พึ่งพาอาศัยกันได้นะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ก็ได้อาศัยคุณลุงคุณป้านี่แหละ หลายๆอย่างนะครับ ดูแลกันครับ ดูนะท่านผู้ชม เงียบมากเลยนะครับสองตายายคนขยันไม่อยู่ แล้วก็มีไก่มีเป็ดมีตั๊กแตนครับ ที่ คุณตาคุณยายเขาเลี้ยงอยู่ครับ ลุงอ่วม จะเป็นคนขยันนะครับท่านผู้ชม ขยันมากๆ ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครนะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่แข็งแรงมากๆนะท่านผู้ชม ไม่เคยเห็นลุงอ่วมป่วยหรือว่าไปโรงพยาบาลเลยนะ ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ได้เจออุบัติเหตุครั้งเดียว ก็เข้าโรงพยาบาลก็หนักเลยครับ นี่ครับสาเหตุ ก็คือรถคันนั้นนะครับ รถคันขาวๆลุงอ่วม จะเป็น ช่าง ที่รับเหมาก่อสร้าง รับจ้างก่อสร้าง ทั่วไปครับ ลุงอ่วมก็ได้ ไปทำบ้านให้กับ ชาวบ้านเรานี่แหละครับ ก็เช้ามาก็จะเอาโครงเหล็ก ใส่ ท้ายรถยนต์นะครับ คันสีขาวๆนะครับอันนี้ก็เอานั่งร้านเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย นะครับ ไปใส่ตรง ท้ายกระบะคราวนี้ พอเอาไปใส่แล้วน้ำหนักมันเยอะท้ายกระบะ ที่ เป็นกระดานท้ายอะครับ ตรงล็อก มันหลุด พอหลุดแล้วก็เลย ตกมากระแทกตรงระหว่าง หน้าท้องเนี่ยครับ หน้าท้องลุงอ่วม ทำให้ลุงอ่วม เจ็บแล้วก็จุกครับ ปวดมากครับ แต่ว่าแผลด้านนอกไม่มีนะครับ คราวนี้ก็เลยไปหาหมอ ก็ปรากฏว่า ลำไส้ตรงจุดที่ต่อกันกับกระเพาะอาหารนะครับ เกือบขาดนะครับ ก็นอนกลิ้งอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมตอนเป็นน่ะ จะนอนปวดอยู่ตรงนี้ก็เลยเอาไปโรงพยาบาล จะนอนปวดอยู่ตรงนี้เลย ก็เอาไปโรงพยาบาล พอไปโรงพยาบาลแล้วหมอเอ็กซเรย์แล้วก็ รู้ผล ว่า ลำไส้ จะขาดนะครับ เกือบขาดก็รีบส่งไปตัวจังหวัด พอไปที่จังหวัดก็ ผ่าตัดทันทีเลยในวันนั้นนะครับ ลุงอ่วมก็เลยต้องนอนโรงพยาบาลแล้วอยู่หลายวันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปเยี่ยมเห็นอาการแล้วก็โอ้โห น่าสงสารลุงอ่วมนะครับ เพราะว่าลุงอ่วมเป็นคนขยันเป็นคนทำงานครับทำงานทุกวัน ขยันมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าขยันยังไง นะครับ ตั้งแต่ผมเจอคนมาเนี่ยยังไม่มีใครที่มีความซื่อสัตย์ เหมือนลุงอ่วมเลยนะครับ ลุงอ่วมนี่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นมากๆเลยครับ นี่บ้านลุงอ่วมเงียบเหงาเลยครับวันนี้